เอ้า แม่นหยังพ่อใหญ่สกอตเจ้าก็ได้ โอ้ยเนาะบ่อยากอายคนเนาะเจ้านี่มาว่าข่อยบ่อาบน้ำว่าซั่นเจ้าก็เบิ่งแหน่หน้าต่างข้างนอกนั่นมันหนาวหึเอาไว้อย่าเว้าหึเนาะพ่อใหญ่สกอตก็ได้อย่ามาหาว่าเจ้าคือบ่อาบน้ำว่าซั่นยามมื้อเช้ามันหนาวเนาะเดี๋ยวให้อากาศมันอุ่นจักหน่อยจั่งสิขึ้นไปอาบดอกเจ้า ไปไปไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานแอบอยู่หั่นน่ะว่าเมียบ่อาบน้ำเอ้า มีคนมาเบิ่งแล้วบ่หั่นน่ะ มีแล้วบ่หั่นน่ะ อ้าว คันมีกะหวัดดีเนาะค่ะทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะมามามื้อนี้สาวอำเภอนาจะหลวยจะมาแชร์อ่าเว้าเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะสมัยเป็นเด็กน้อยค่ะพี่น้องค่ะโอ๊ยนั่งก่อนขอนั่งแป๊บเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าขอนั่งเนาะค่ะเนาะเว้าเล่าสู่กันฟังคือเก่าเนาะค่ะชีวิตวัยเด็กเนาะค่ะเนาะชีวิตวัยเด็กของแม่บ้านกับลูกสาวเนาะค่ะเนาะมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะมื้อนี้จะเล่าอ่าเว้าอ่าชีวิตวัยเด็กของแม่บ้านเองค่ะอ่าส่วนชีวิตวัยเด็กของน้องณลินก็จะเห็นเห็นอยู่นี่เนาะค่ะเนาะเขาก็เกิดมาในยุคไฮเทคเนาะค่ะบ่ต้องเว้าถึงเพิ่นดอกค่ะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างก็ไฮเทคไปเบิดเนาะค่ะเนาะอันยุคสมัยของแม่บ้านนี่ป่ะค่ะไปฟังกันเลยค่ะมันน่าสนใจมากค่ะสี่สิบปีที่แล้วนี่อุ้ยจังซี่เลยค่ะป่ะไปฟังกันเลยอาจจะเว้าวกไปวกมาแน่ก็ทนทนฟังเอาแน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าป่ะไปกันเลยฟังกันเลยเนาะจ้ะเนาะลูกก็เฮ็ดเรียนอยู่ข้างห้องอันพ่อบ้านก็เฮ็ดงานอยู่ข้างห้องแม่บ้านก็นั่งอยู่หน้าคอมนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะนั่งขอเบรกแป๊บค่ะขอเบรกแป๊บปากยังทันได้แดงค่ะน่ะเอาให้มันแดงก่อนแดงเราไปอืแดงพอแล้วเว้าเว้าเว้าเมาม้อยต่อนะคะเนาะสมัยเป็นเด็กน้อยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อยากเล่าเว้าแชร์ประสบการณ์สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะสมัยอีพ่ออีแม่พูนน่ะตั้งแต่พูนละสี่สิบปีที่แล้วพูนละเนาะค่ะเนาะสี่สิบปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะสี่สิบปีที่แล้วนี่อุ้ยทางอีสานบ้านเฮานี่บรรยากาศสุดยอดจังซี่เลยได้พี่น้องจ๋า อุ้ยบ่คือสมัยคุมื้อนี่ค่ะ สมัยคุมื้อนี่บ่เข้าท่าค่ะ สมัยสมัยอ่าสี่สิบปีที่แล้วนี่เข้าท่ากว่าค่ะพี่น้องแล่นตามป่าตามทุ่งเนาะค่ะเนาะม่วนหลายบ่คือสมัยคุมื้อทุกมื้อนี่ค่ะ เด็กน้อยจั่งซี้ค่ะอย่าว่าแต่เด็กน้อยเลยผู้ใหญ่ก็ยังจ้องแต่หน้าคอมแต่ละมื้อเนาะพี่น้องค่ะ โอ๊ยเว้าเข้าเรื่องกันเลย เอ้า แม่นหยังพ่อใหญ่สกอตเจ้าก็ได้ โอ้ยเนาะบ่อยากอายคนเนาะเจ้าเนี่ย มาว่าข่อยบ่อาบน้ำว่าซั่นเจ้าก็เบิ่งแหน่หน้าต่างข้างนอกนั่น มันหนาวเอาไว้อย่าเว้าเนาะพ่อใหญ่สกอตก็ได้มาหาว่าเจ้าคือบ่อาบน้ำว่าซั่นยามมื้อเช้ามันหนาวเนาะเดี๋ยวให้อากาศมันอุ่นจักหน่อย จั่งสิขึ้นไปอาบดอกเจ้า ไปไปไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานแอบอยู่หั่นน่ะว่าเมียบ่อาบน้ำอะก็เว้ามาสองนาทีแล้วยังได้เข้าเรื่องค่ะ สมัยเป็นเด็กน้อยค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยชีวิตนี่มีความสุขหลายค่ะ ถึงจะบ่มีเงินทอง บาทสลึงให้จับนำเขาเนาะค่ะเนาะก็มีความสุขอีหลีได้พี่น้องค่ะ โอ้ย ความสุขที่หาบ่ได้ค่ะ อยู่ตามไร่ตามนา อันบ้านก็ยังทันได้มีอยู่นำเขาดอกค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าอีพ่ออีแม่เพิ่นก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะ บ้านก็บ่มีอยู่ก็ต้องอยู่กระต๊อบทุ่งนากับอีพ่ออีแม่ว่าซั่นเถาะเห็นเขาอยู่บ้านก็อยากอยู่ในบ้านนำเขา แต่ก็บ่มีปัญญาจะมาอยู่บ้านนำเขาค่ะพี่น้อง เพราะว่าความจนบ่มีบ้านอยู่ก็ไปอยู่กระต๊อบเถียงนากันพู้นล่ะ อันกับพ่อกับแม่กับเอื้อยกับน้องเนาะทั้งหมดก็มีอยู่สามสี่ห้าคนก็มีความสุขไปอีกแบบค่ะ อาจจะได้ยินเสียงน้องณลินน้อยเนาะค่ะแงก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 นั่งนั่งเรียนแล้วก็นั่งเล่นกับเพื่อนในกลุ่มนั่งซูมอะนะค่ะใส่ระบบซูมเอาค่ะพี่น้องค่ะก็คล้ายๆออนไลน์นั่นล่ะเอ้อวกไปวกมาก็อย่าเว้ากันเนาะคันได้เว้ามันก็จั่งซี้ล่ะค่ะ มันก็จับต้นสายปลายเหตุบ่ถูก เอาจั่งใดเข้าหากันก็เรื่องความเป็นเด็กน้อยคือเก่าแหล้วเนาะค่ะ อย่าถือสาแม่บ้านเด้อค่ะเด้อลางเทื่อก็อยากออกมานั่งเม้ามอยให้เพื่อนๆได้ฟังน้องณลินเอิ้นเดี๋ยวไปเช็คแป๊บเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมามอยกันต่อมอยน้องณลินเอิ้นให้มาเบิ่งว่านางเฮ็ดหยังว้าวว้าวว้าว You on the gym, honey? Oh, good job, darling. You do good job, honey. Yep, good job. อือฮึ นี่คือ
Do you know the gym teacher's building a tower that goes up to the ceiling?
ว้า ว
Or the or the silver pipe.
Okay, you done with the gym now?
And there's a silver pipe on the I found this apple.
Are you done with the gym now, honey?
I found this apple here.
Okay, bye. Have fun. Have fun, darling.
Have fun.
Yes. มามาต่อค่ะพี่น้องค่ะน้องณลินเอิ้นไปเบิ่งอันเพิ่นออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะพอดีอ่าคาบเรียนเพิ่นถึงอ่าตอนออกกำลังกายเพิ่นเลยอยากให้แม่เบิ่งว่านางกระโดดโลดเต้นตบมือเนาะค่ะเข้าเรื่องค่ะ อันสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ มันมีความสุขอีหลีได้ค่ะพี่น้อง มีความสุขในสไตล์อ่าสมัยที่เราเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ ในรูปแบบที่อ่าสมัยสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยอู้ยแบบ มีความสุขอีหลีค่ะ เรื่องระบบอ่าบรรยากาศอะหยังแบบนี้อ่าปางก็จะเว้าจั่งใดล่ะเว้าบ่ถูกเนาะค่ะพี่น้องปางก็เว้าบ่ถูกอ่าสิ่งแวดล้อมว่าซั่นเถาะเนาะค่ะพี่น้องสิ่งสิ่งแวดล้อมค่ะ สิ่งแวดล้อมก็จะมีอ่าตามธรรมชาติหาอยู่หากินตามธรรมชาติแบบนี้เนาะค่ะเนาะตามธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะอ่าจะเข้าไปในเมืองแต่ละเทื่อนี่เข้าไปยากเลยค่ะ จะเห็นแต่อยู่ในทุ่งนาในป่าในอ่าเขาจั่งซี้จะเข้าไปในเมืองเบิ่งแสงสีแสงเสียงอะหยังคือทุกมื้อนี้ก็ยากค่ะ เพราะว่าอั่นบ่มีรถเข้าในเมืองเดะค่ะพี่น้องสมัยแต่กี้ปางเกิดทันเกิดทันในสมัยที่อ่าเขาใช้งัวน่ะค่ะพี่น้องค่ะใช้งัวสองตัวอ่าเทียมเกวียนน่ะค่ะพี่น้องค่ะเกวียนเกวียนผู้ใดรู้เกวียนบ่ค่ะค่ะงัวเทียมเกวียนเนาะค่ะเนาะอันทางบ้านปางมีสมัยแต่ก่อนเนี่ยทางก็เป็นทางน้อยๆจั่งซี้ค่ะ เป็นแนวทางน้อยๆแบบนี้บ่เป็นถนนใหญ่ๆแบบนี้เดะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นทางเกวียนพอจะให้งัวเทียมเกวียนไปทุ่งไร่ทุ่งนาประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อันจะไปอำเภอหรือเข้าไปในเมือง เข้าไปตัวเมืองนี่ก็ยังได้นั่งรถสองแถวอยู่ค่ะ ค่ารถไปก็สิบบาทสมัยแต่กี้เนาะค่ะ นั่งรถไปในเมือง กว่าจะได้เข้าเมืองแต่ละครั้งนี่ก็ต้องพู้นล่ะค่ะ ปีใหม่หน้าขายข้าวค่ะ อีแม่เอาข้าวไปขายค่ะ เวลาอั่นหน้าเก็บเกี่ยวข้าวก็ได้เข้าเมืองเทื่อหนึ่ง เข้าเมืองไปขายข้าวพอขายข้าวแล้วก็กลับมาพอได้ซื้อขนมมาฝากลูกว่าซั้นดอกขนมซื้อมาฝากก็ไข่ขนมไข่เกี๊ยมหรือขนมไข่หงส์นั่นล่ะค่ะ ของมักหลายสมัยแต่กี้ค่ะพี่น้องค่ะ อันเวลาเข้าไปในอำเภอนี่ลางเทื่อก็ย่างไปเด้พี่น้อง สมัยแต่กี้โอ้ย สมัยที่ปางเป็นเด็กน้อยเนาะมันก็โดนแล้วเนาะค่ะเนาะก็ก็คือสิบ่โดนปานใดดอกค่ะก็ประมาณสี่สิบกว่าปีเนาะค่ะ ตอนนี้ปางก็สี่สิบกว่าแล้วเนาะค่ะ ครึ่งค่อนแล้วสี่สิบหกปีแล้วเนาะค่ะเนาะอุ้ยแก่แล้วเด้อค่ะ อืมสี่สิบหกปีนี่ก็เฒ่าค่อน เคิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะอายุเป็นเพียงตัวเลขแต่จิตใจยังคือเด็กน้อยค่ะมีความสุขดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะที่ปางมักหลายสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะมันแบบบรรยากาศธรรมชาติเนี่ยมันดีอีหลีหลายค่ะเว้าเรื่องงัวเทียมเกวียนเนาะค่ะเนาะผู้ใดเกิดทันแน่ค่ะผู้ใดเคยขี่แน่ค่ะผู้ใดเคยขี่อ่างัวเทียมเกวียนแล้วก็มีอ่าเกวียนเป็นล้อไม้ไผ่นี่ล่ะหยังประมาณนี้เพราะว่าอันแม่แม่ใหญ่ทางบ้านอุบลเนาะค่ะแม่ใหญ่เขาเอิ้นแม่ใหญ่ก็คืออันแม่ย่านั่นล่ะค่ะแม่ย่านั่นล่ะค่ะแม่ทางพ่อเพิ่นมีงัวเพิ่นมีงัวเทียมเกวียนแต่ว่าญาติทางพ่อนี่รวยเด้อค่ะสมัยตะกี้เนาะค่ะญาติทางพ่อปางนี่รวยค่ะแต่ว่าแม่ปางบ่รวยเนาะค่ะเนาะอันสมัยตะกี้เว้าก็เว้าโวกมาหาอีพ่อกับอีแม่ก่อนนะค่ะเนาะเว้าพื้นสมัยอีแม่เป็นอ่าสาวเพิ่นฮักกันเนาะอีแม่ก็เป็นคนจนอีพ่อก็เป็นลูกคนรวยเนาะค่ะนะก็รวยก็รวยพันกลางนั่นล่ะรวยทางอีสานบ้านเฮามีงัวมีงัวเทียมเกวียนนี่โอ้ยสุดยอดเลยค่ะพี่น้องอ่าทางแม่แม่อ่าผัวก็บ่มักให้พ่อมาเอาแม่ของแม่เนาะค่ะเพราะว่าแม่เป็นคนจนแม่จะไปอ่าอยู่ตามบ้านตามบ้านแล้วก็ไปเฮ็ดนาเป็นลูกซอยอ่าคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าซั่นค่ะไปซอยเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้ข้าวค่าตอบแทนมาประมาณนี้อันทางย่าก็บ่มักแล้วบัดนี้อะหยังก็บ่ยกให้อะหยังก็บ่เอาไล่พู้นล่ะค่ะไล่อีพ่อไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วล่ะค่ะจั่งว่าปางได้เกิดมาเป็นลูกคนจนเนาะค่ะคือละครเนาะค่ะเนาะ เว้ามาก็คือละครอีหลีเด้ค่ะพี่น้องชีวิตอ่าสมัยเป็นเด็กน้อยโอ้ยทางแม่ย่าอั่นบ่มักอั่นเพราะว่าแม่ปางเป็นคนจนก็บ่มักล่ะค่ะก็ยังดีอยู่เพิ่นก็ยังยกที่นาให้อีพ่อเฮ็ดพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาเท่าคุมื้อนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็เลยได้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ่เคยมีชีวิตได้อยู่นำบ้านนำเขาค่ะอีพ่ออีแม่พาได้อยู่ทุ่งนานี่ล่ะค่ะชีวิตของแม่บ้านค่ะเว้ามาแล้วก็บ่ได้เศร้าใจเด้อค่ะพี่น้องความสุขล้วนๆค่ะสมัยตะกี้ถึงจะมีเศร้าใจแน่ก็บ่ได้เก็บมาคิดเนาะค่ะเนาะอันชีวิตเฮาเกิดมาจั่งซั้นเฮาก็จงภูมิใจแต่ก็มีเศร้ามีอ่าคิดอยากมาอยู่นำเขาอยากมาแล่นเล่นนำหมู่บ้านนำเขาแต่มันก็เป็นไปบ่ได้เพราะเฮาบ่มีบ้านอยู่เฮาต้องไปอยู่ในกระท่อมเถียงนาอันเบิ่งเขียดเบิ่งกบฮ้องยามมื้อแลงไปจั่งซั้นล่ะเนาะค่ะเนาะเบิ่งอ่าใบหญ้าใบหยังอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาพู้นล่ะโอ้ยเว้ามาแล้วก็ช่างมันเถาะชีวิตหลังเอาชีวิตปัจจุบันนี่ก็แล้วแต่ก็อยากมาเว้าให้เพื่อนฟังเนาะค่ะว่ามันมีความสุขแค่ไหนว่ามีความสุขแค่ไหนได้เกิดอ่าเป็นลูกชาวนาสมัยสี่สิบปีที่แล้วนะคะเนาะโอ้ยม่วนคักพี่น้องผู้ใดเกิดทันแน่สี่สิบปีที่แล้วอ่าเข้าป่าหาเก็บหมากไม้ผลไม้เนาะค่ะหมากตีนเป็ดเอ้ยเห็นอันช่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เป็นคนอุบลคือกันเพิ่นเอาหมากตีนเป็ดมาอ้างก็ยังว่าอันช่องหยังว่าอัน ไผ่แก้วไผ่แก้วเนี่ยโอ้ยปางก็ลืมปางเป็นคนความจำบ่ค่อยดีค่ะ ความจำบ่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะเก็บกินหมากตีนเป็ดหมากอะหยังเนาะหมากเบนหมากเบนประมาณนี้เนาะ Hi Hello Come on come here come here let mommy see Come น้องนารินอ่ะเบรกค่ะ เบรกอันเนี้ยค่ะ นางก็ได้เอามาให้แม่เบิ่งเนี่ยค่ะเรียนของนางเห็นไหมคะฝีมือ การสอนมันนี่ Are you have time break for ten minutes honey?
What?
You have break now?
Mm.
You want mommy set time for ten minutes?
Yes.
Alexa, set time for ten minutes.
Ten minutes, starting now.
ขอโทษหลายๆเนาะค่ะน้องนารินเบรกสิบนาทีเดี๋ยวก็เขาขาบเรียนอีกคือเก่าค่ะพี่น้องเดี๋ยวปางก็จะมาเว้าต่อเนาะค่ะขอเล่นกับเพิ่นสิบนาทีก่อนค่ะก่อนนางจะเข้าเรียนขาบที่สองค่ะพี่น้องค่ะสิบนาทีเนี่ยขาบแรกนางก็ได้เขียนอ่าประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่กลับหัวกลับหางเนี่ยค่ะ
Mommy,
Yes, lovely.
do you know the pink tablet charged overnight?
Ooh, that nice, honey, sweetheart.
This night it's one hundred.
อู้อ้อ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 ดีใจได้เบรกสิบนาที ดีใจได้เบรกสิบนาทีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวปางมาเล่าต่อเนาะค่ะนางอ่าขอเล่นกับนางแป๊บหนึ่งหาของว่างให้นางกินเบรกสิบนาทีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาเจอกันอีกแป๊บไปเวลาเขาห้องเรียนนะคะเดี๋ยวส่งน้องนารินเป็นนางเรียนคาบที่สองกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวปางก็จะมานั่งเว้าเล่าสู่กันฟังต่อเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะตามมาตามมา นางก็จะเข้าห้องเรียนเนี่ยค่ะ โอเคฮะนี่มาต่อค่ะพี่น้องค่ะปางก็ได้ส่งน้องนลินเขาอ่าเรียนคาบที่สองแล้วเนาะคาบสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะ เออปางเว้าถึงไหนแล้วเนาะนี่เนาะปางจำบ่ได้แล้ว จังเอามาเว้าเมามอยกันงวดหน้าเนาะค่ะ ปางจำบ่ได้แล้ว ไปต่อบ่ถูกแล้วค่ะ ไปต่อบ่ถูกแล้วกะ นี่แหละค่ะ ชีวิตตอนน้อยๆเนาะถ้าเพื่อนๆอยากรู้หยังต่อกะคอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปมาค่ะ ทักทายถามไทยอยากรู้หยังคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะมาเว้าเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะอยากรู้หยังเกี่ยวกับชีวิตของแม่บ้านที่มาอยู่อเมริกา เป็นจั่งใดแน่กะคอมเมนต์คอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวแม่บ้านจะเข้าไปเบิ่งเข้าไปอ่านเนาะค่ะนะมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อฝากติดตามคลิปต่อไปของแม่บ้าน in ยู เอ คนอำเภอนาจะหลวยคือเก่าบ๊ายบายคลิปต่อไปคลิปต่อไปฝากนำแน่ใต้คลิปใต้คลิปคอมเมนต์คอมเมนต์มาเลยค่ะคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ใต้คลิปถามไถ่กันได้เนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะฮักทุกผู้ทุกคนคือเก่าค่ะคนละจุบสองจุบแบ่งกันไป ไปแล้ว